นี่ครับบรรยากาศงานเหล็กช่วงนี้ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ กับภารกิจปิดซ่อม จุดที่แตก งานเหล็กงานดินงานหิน จัดไป อันนี้ตัด ชีทพายออก นะครับตัวที่มันโผล่เลยเหล็กบีมขึ้นมา เพราะว่า จุดนี้เราจะวาง สะพานชั่วคราวครับ ฝั่งโน้นก็ตัดแต่งเหล็กบีมครับเตรียมตัวที่จะ นำ วางตามจุด ที่เจาะ ตำแหน่งเอาไว้ครับ ทำเป็น บล็อก ด้านข้าง2ตัวยาว6เมตร ตรงกลาง ก็3ตัว นะครับวางในแนวขวาง ฝั่งโน้นเนี่ยก็เนี่ยเหลือวางเหล็กบีม แล้วก็ ตอกชิดพาย รอบข้าง แล้วก็ตรงกลางครับ เนี่ยตรงกลางกันดินลักษณะนี้ ฝั่งของบ้านบ่อหลุมนี่เสร็จแล้วเหลือแต่ตัดนะครับตัดจากจุดนี้มา เนี่ยมาถึงตรงนี้ ก็เสร็จสับเรียบร้อย ฝั่งโน้นก็เหลือ วางบีม เหลือตอกชิดพาย ไม่นานแล้วครับนับถอยหลังแล้วครับ เนี่ยมุมด้านนอกอ่าง งานดินดำเนินการ ตักส่วนเกินออกไปนะครับเนี่ยตัดส่วนเกินออกไปแต่งเป็น แนว slope ตาม หลังคัน รูปแบบเดิม พอมาถึงตรงนี้ ก็จะเป็นเนี่ยนะครับ บล็อก แผ่นเหล็กชีทพาย ล็อกเอาไว้ ถ้าเราวิ่งมาปุ๊บก็จะมีสะพาน เหล็กข้าม ข้างล่างน้ำล้น วงใน ชั้นหิน บล็อกน้ำ เป็นทางเบี่ยง ในอนาคต ชาวบ้านก็สัญจรวงนอกอยู่ครับ ชั้นหินเสร็จเมื่อไหร่นะครับชั้นหินเสร็จเมื่อไหร่ก็ สามารถที่จะ วิ่งบนทางเบี่ยงได้เลย ลมแรงเหลือเกินครับ บีมตัวยาวนี้ก็จะ ถูกเสียบเข้ามาครับเสียบเข้ามาเป็นบล็อก เนี่ยเสียบเข้ามาแบบนี้ วางแบบนี้ ข้างบนรถวิ่งข้างล่าง น้ำลอด เมื่อล้นระดับกับเก็บ นะครับ ก็จะไหลข้างล่างฝายน้ำล้นชั่วคราว ดินที่ ส่วนเกินจากฝั่งนี้ครับตักใส่รถบรรทุก10 ล้อ แล้วก็ วิ่งมาถอยเทเสริมให้กับ แบคโฮอีกคันอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งของโคกกลาง เสริมคันขึ้น แล้วก็จะตกแต่งให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย slope มาตามแนวเลยเหมือนกัน ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่ง ตรงนี้เรียงหินนะครับนำหินใหญ่ใส่กล่องเคเบียนหรือว่า กล่องลวดตะข่ายเนี่ยมาวางเป็นชั้นๆเพื่อ รองรับ กระแสน้ำที่มันล้นจะได้ไม่กัดเซาะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง บรรยากาศช่วงนี้ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ทั้งเหล็ก ทั้งดิน ดินเนี่ยขวามือฝั่งวงนอก ส่วนหินเนี่ยวงในครับ เข้าไปเทแล้วก็จะมี รถแทรกเตอร์ คอยดัน อยู่ข้างล่างนู่นแหละครับ ในตัวอ่าง นี่แหละคือบรรยากาศ ลมแรงเหลือเกิน อ้าวตัดแต่งเรียบร้อย เตรียมตัวเสียบครับ เสียบยังไงมาดู นี่เข้าแล้วครับ
วางลงก่อน วางลงก่อน วางเลยวางเลยอย่าเพิ่งมาเยอะพอวาง
ตัวแรกของ เหล็กบีมตัวยาวนะครับใส่ด้านนอก แล้วก็ ต่อไปก็ใส่ด้านใน นะครับฝั่งนู้น แล้วก็ใส่ตรงกลางครับ ใส่ตรงกลาง2 อันแล้วก็ใส่ด้านหน้าอันนึง ตรงกลางนี่จะขวาง พอขวางได้ปั๊บเนี่ยขวางได้แบบนี้ปั๊บ ก็ตอกชิปพายกันดินเอาไว้ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งสะพานชั่วคราว
ชนเลยชนเลย
แผนการก็ไม่ซับซ้อนแล้วครับ
เดี๋ยวจะชน
ให้กำลังใจทีมงาน พรุ่งนี้เสร็จไหมป๋า บ่เสร็จเนาะ นี่ครับหินลงชั้นในครับ เป็นทางเบี่ยง เป็นทั้งทางเบี่ยงเป็นทั้ง คันบล็อกน้ำ ชั้นหนึ่งนะครับ สองประโยชน์เลย นอกจากชั้นหินแล้วจะมีชั้นดินด้านนอกอีก ชั้นดินด้านนอกของหินเนี่ย ฝั่งในตัวอ่างอีกชั้นหนึ่ง วางเสริม ป้องกันน้ำลอด ตัวนี้เนี่ยชั่วคราวจะ เขาจะสร้างตอนไหนนี่ก็ คอยดูแล้วครับ จะสร้าง อีกปีหนึ่งอีก2 ปี3 ปี เขาก็จะมารื้อถอนเนี่ยไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยเขาจะรื้อหมดเลย แล้วก็สร้าง อาคารระบายน้ำหรือว่าประตูน้ำใหม่ ก็เริ่มเข้ารูปแล้วครับ เนี่ยมันก็จะ slope ลงไปเหมือนของเดิมเลยครับเนี่ยของเดิมก็จะ slope ลงไปจากฝั่งนี้ เอาดินฝั่งนี้แล้วก็ไปเสริมฝั่งนู้นแล้วก็ slope ลงไปเหมือนกันกับฝั่งนี้เลย ฝั่งที่กำลังเทดินอยู่เนี่ย ลุยเข้าไปทีมงาน พักกันไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ